องค์นี้ จะเป็นพระพุทธชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าๆนะครับ จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับ พิมพ์เข่าจมและเข่าลอยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าจมนะครับ ด้านข้างจะมี เส้นกนกด้วยครับ ดูง่ายครับ เนื้อจะแห้งจะเก่าครับ จะมีน้ำทองวิ่งอยู่ด้วยครับ ในตามซอก ข้างหลังจะเป็นยันนะครับ หลวงพ่อเงิน เป็นพระเกจิ ที่มีคนนับถือมากเลยครับ พระพุทธชินราชของท่านก็เป็นอีกองค์หนึ่ง ที่คนเสาะแสวงหามากนะครับ องค์นี้ใครสนใจ ก็ทักมาได้นะครับ ดูนะครับ ดูให้ชัดนะครับ จะมีน้ำทองวิ่งตามซอกด้วยครับ โอเคครับ